สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหนองด่อนนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ต้มยำหมูค่ะ ชามนี้นะคะเป็นกุ้งน้ำข้นค่ะ เป็นมันกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีผักค่ะ แก้วน้ำนะคะ เครื่องปรุงค่ะ บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เป็นสไตล์วินเทจค่ะ จุดผักนะคะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูชามนี้นะคะ ห้าสิบค่ะ ส่วนมันกุ้งนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ผักไม่อั้นนะคะ ทานแต่พอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ แบบไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ รสชาตินะคะ เปรี้ยวอมหวานค่ะ ถ้าใครทานเปรี้ยวนะคะ ก็ปรุงเพิ่มนะคะ มีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีไก่ยางมะตูม ไข่ยางมะตูมค่ะ เส้นนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะ มีเส้นเล็ก เส้นหมี่เหลืองนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกขั่วนะคะ น้ำตาล น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงพริกเพิ่มค่ะ เพราะว่าแอดมินชอบเผ็ดนะคะ ถ้าใครผ่านมาอุดรนะคะ แวะมาทานนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ที่ก๋วยเตี๋ยวหนองด่อนนะคะ อยู่เส้นหลังโรงเรียนอุดรพิทย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ